นะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยตอนนี้พระอาจารย์ลี่
พร้อมคณะของท่านนะครับข้าว ต้มขนม นะครับ
เจ้าวาดวัดป่าบางลำดงเพิ่นกำลัง
คุณบุภาคุณวิรยุทธ์นะครับ
บอกกล่าวเรื่องงานบุญต่างๆแล้วก็มีคุณครูแดงค่ะ
คุณวิเศษและกาแฟเครื่องดื่มต่างๆขอ ขอบคุณและอนุโมทนา
คุณครูแดงเพิ่นกะเป็นหัวหน้าเรือใหญ่
ผลบุญผลทานในครั้งนี้ด้วยนะครับตลอดจน
หัวหน้าเรือใหญ่ค่ะ
ญาติธรรมทุกท่านที่เดินทางมาคารวะ
ในงานครั้งนี้
พระคุณเจ้าที่วัดป่าเหล่าอุดมในวันนี้นะครับ
เป็นหัวเรือใหญ่ของงานวัดครั้งนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นเป็นคนแม่คำวัดใหญ่ เพิ่นเป็นคุณครูค่ะ อันนี้ก็คุณครูที่สอนน้องจาจาค่ะแต่ก่อนน้องจาจาเรียนหนังสือนำคุณครูคนนี้ล่ะ โอ้น้องจาจานี่ถึก นั่นหลายกว่าหมู่ค่ะน้องจาดื้อค่ะน้องจาสิถึกทำโทษหลายกว่าหมู่ คุณครูเพิ่นก็สินั่นกับน้องจาจาจักหน่อยค่ะเนี่ย ผู้ที่สอนน้องจาจาน้องจาดื้อดื้อ เพิ่นก็สิทำโทษน้องจาดูที่สุดในให้ห้องเรียนนะคะน้องหวานสิเป็นคนดื้อ นี่พระอาจารย์ลี่ เอาน้องไตเติ้ลกรุณาขึ้นมารับพรค่ะ กรุณามารับพรอันนี้ร้านทิวารีค่ะเพิ่นแจกของท่านเรียบร้อยเพิ่นจะมาอันนี้งานอย่างตอนนี้นอกจากนี้
เอาโยนน้องสาเลยปูว่า นั่งกันนั่งบ่ได้นอนสำหรับนั่งสามคน
อาจารย์เพิ่นคุยก็ไม่ออกค่ะ ไตเติ้ลน้องไตเติ้ลสาธุลูกสาธุสาธุครับสาธุ เก่ง สาธุให้ยายวันดูหน่อยลูกสาธุ สาธุ คนเก่งสาธุ เก่งจังเลย สาธุลูกสาธุ สาธุโอ้เก่งแท้มาคำหน่อย เก่งจังเลยสาธุ เก่งจังเลยคนหล่อ ครับ ได้บุญเยอะๆนะได้บุญเยอะๆนะครับ ได้บุญเยอะๆนะครับ ได้บุญเยอะๆนะครับ อันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วมันบ่
แล้ว
อ้าวหลวงลุงเพิ่นไปแล้วซะบ่
หลวงลุงบ่ได้มา
เป็นหยังคือบ่มา
เอามัน บ่มาเด้
โอ้ยนั่นตัว อันนี้ยินจะมันเข้าจอมันไม่ได้ว่าได้เฮ็ดหยังเฮ็ดเอากันสิซื้อขนมแต่ก็ แต่สิเฮ็ดกับปุ้นของยังกับสิบ่ทัน อันนี้ก็จะต่อ อ๋อหลวงลุงบ่ได้มา แต่ยังว่าเอาคือบ่เห็นเล่าสนอก น้องจะเก็บรายละเอียดตอนนี้งานคารวะเรียบร้อยแล้วเหรอมันคือเดิน งานคารวะเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องจาจากระซอยอนุโมทนาบุญนำ ตามกำลังทรัพย์เนาะค่ะเนาะอันนี้ลานโชติกาค่ะอนุโมทนาบุญลานโชติกา ทำบุญตามกำลังทรัพย์ค่ะพี่น้อง สาธุเด้อ สาธุ สาธุกับหลานค่ะอนุโมทนาบุญกับเพิ่นเด้อ สาธุสาธุ นี่ค่ะคุณครูที่สอนน้องจาน้องจาดื้อกว่าหมู่ค่ะคุณ น้องจาถึงทั้งโทษดูกว่าหมู่เลยค่ะคุณครูคนนี้ อันนี้ถวายหยังต่อคะนี่
เมื่อแต่ว่าเพิ่นเอามาให้กับพระอาจารย์เพิ่น รับแล้วบ่ได้มาแจก
อ๋อรับบุญที่เขาถวายเพิ่นแล้วก็ให้ลูกหลานได้ ดื่มเพื่อเป็นสิริมงคลบัดนี้เขาก็ไปแจกตัวบัดนี้ เอาย่างซาๆในเด้ อย่างซาๆในผู้ขาสิได้ย่างตามถึก ตอนนี้ร้านโชติกากำลังสิเอาน้ำจากที่พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดพิธีเรียบร้อยไปแจกเพื่อเป็นสิริมงคลเด้อค่ะเด้อ เป็นสิริมงคลค่ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นรับประเคนแล้วเพิ่นก็มาแจกลูกแจกหลานให้ดื่มเพื่อเป็น น้ำทิพย์รักษาร่างกายให้แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง นี่ค่ะพระอาจารย์เพิ่นให้มาแจกลูกแจกหลาน อันนี้ก็มีแต่พี่น้องน้องจ๋าๆค่ะเนี่ยมีพี่เขยพี่เขยน้อยพี่เขยใหญ่ คุณยายข้างบ้านอันนี้ก็น้องเก่งค่ะน้องเก่งสายบุญ นี่อาตีบ่ อาตีมาส่งผู้ใด คุณแม่ต้อยมาที่หลังหมู่บ่ท่านหมู่เด้อ ต้อยแม่ต้อยสุวรรณไตรค่ะนั่งแท็กซี่ทะเบียน2807ค่ะมาที่หลังเพื่อนค่ะ มาจากอำเภอบ้านดุงนะคะคุณแม่ไปวัดป่าศรีอุดมค่ะวัดป่า มาที่บ้านเหล่าอุดมตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยค่ะตุ๊กตากำลังเดินมา นายดาคนที่สอง
เอา พนักงานนะครับ เก็บเต็นท์เก็บอะไรช่วยกันนะครับช่วยกันก่อน
ตอนนี้นายดา กำลัง เอาไปเฮ็ดกับแม่คุณครูมีเงินทำบุญร่วมเพิ่มค่ะเพิ่นฝากมาจากกรุงเทพว่าสั่นฝากมากรุงเทพบอก ฝากมาจากกรุงเทพค่ะ ขอโทษด้วย นี่ค่ะตุ๊กตาแนะนำเงินบุญสายบุญมาจากกรุงเทพด้วยค่ะเด้อมาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ต่อที่วัดค่ะเพิ่นมาตาบันดุงค่ะเพิ่นมาสากมูแต่ว่าเพิ่นเอาเงินจากกรุงเทพมา อันนี้ นายดา กะอาตี
โอ้อันนี้ประกาศคุณแตงอ่อนเวียงวิเศษนะครับ
สาธุ
จากกรุงเทพนะครับบริจาคร่วมนะครับน้ำ9แพ็ค ขออนุโมทนาสาธุด้วย พร้อมกับเงิน100 บาท
อาจารย์ ตามอาจารย์ก่อน อาจารย์มันต้องครบ8 นาทีบ่8 นาทีเขาบ่อยลง มันต้องครบสเต็ปเขาเด้ ตุ๊กตาไฮดาไปเอาน้ำอยู่หน้าห้องเอ๋มาบริจาคเพิ่นเนี่ย นั่นแพ็คหนึ่งมอเตอร์ไซค์ ดาดา ดาไปเอาน้ำแพ็คหนึ่งหน่อยๆมาถวายพระอาจารย์เนี่ยอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์นั่นระวังน้ำเฮียเด้อ น้ำแพ็คหนึ่งลืมมาเสียมาเฮ็ดบุญลืม หัวก็นึกได้เห็นตุ๊กตาถวายนี่ละ น้ำอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์นั่น ตอนนี้น้องจาจากำลังใส่หลานเคย ไปเอาน้ำอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์1 แพ็คค่ะ มารวมทำบุญน้ำเพลิน โอเคเพิ่นหิวอยู่ นี่ค่ะห้องน้องจาจาค่ะหิวมาน้ำค่ะไปใส่ยาขาดน้ำค่ะคันหิวเขาคัน มีน้ำนี่ก็รอดอยู่ดิค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงถวายน้ำแป๊บเดียว ตะเคียนไหนพะแนอาจารย์รับให้หนูแน่หนูคนสุดท้ายมู น้ำ สุดท้ายมู จ้า สาธุเด้ออนุโมทนาบุญกับอาจารย์1 แพ็คค่ะ ท้ายนี้ขอลงจากคลิปเด้อค่ะเด้ออาจารย์ปิดคลิปให้อีกแล้วสวัสดีค่ะ สาธุ